ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบวางบิลออนไลน์นะครับ ที่ให้ลูกค้าเนี่ยวางบิลมาที่บริษัทเรานะครับ ในกรณีที่บริษัทเรามีหลายสาขานะครับ หรือว่ามีหลายบริษัทนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยเป็นคนเลือกได้ครับว่าจะวางบิลมาที่บริษัทเราเนี่ยที่บริษัทไหนสาขาไหนของบริษัทเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยก็ล็อกอินแอดมินเข้ามาครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าแดชบอร์ดทั่วๆไปนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ต่อมาครับมาจัดการผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็จัดการบริษัทนะครับ ตั้งค่าระบบอะครับ ก็มีตั้งค่า นี่ครับจะมีตั้งค่าบิลครับว่าวันสุดท้ายของการวางบิลนะคือเมื่อไหร่นะครับหลาย ๆ บริษัทเขาจะตั้งกันไว้ครับ เช่น วางบิลไม่เกินวันที่ 20 นะครับ หลังวันที่ 20 ไม่ให้วางบิลแล้ว อะไรประมาณนั้นนะครับ วันที่อัดคลิปเนี่ยคือวัน 25 นะครับ เลยตั้งมันไว้วันที่ 25 นะครับ ก็คือวันสุดท้าย ตรงนี้ก็เป็นเมลครับ เอาไว้รับส่งเมล ต่อมาครับมาจัดการผู้ใช้งานก่อน แล้วก็สร้าง user ให้ลูกค้าครับ ก็เพิ่มใช้งานใหม่ว่าผมสร้างไปนะครับ ใส่อีเมลให้ลูกค้าให้เรียบร้อยครับ เพราะว่าเมื่อเราสร้าง user ให้เสร็จแล้วเนี่ย ลูกค้าก็จะรู้ครับว่า user ของตัวเองอ่ะได้ถูกสร้างเรียบร้อยแล้วครับ สามารถเข้าสู่ระบบได้ครับก็กดบันทึก กดบันทึกอะไรก็จะทำการระบบทำส่งเมลครับ ส่งเมลไปหาเมลของลูกค้า เห็นไหมครับว่ามีเมลเข้ามาแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ ก็เข้าไปดูข้างในครับ นี่ครับ ก็เห็นว่าเข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ ก็ได้ username password อันนี้ ต่อมาครับกับที่หน้าแอดมินครับ ก็มาตั้งค่าจัดการบริษัทของเราครับเราใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ ก็เพิ่มข้อมูลบริษัทลงไปครับสมมติว่าเพิ่มไปสัก2บริษัทแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็สร้าง2บริษัทแล้ว คราวนี้ลูกค้านะครับ ไปที่ user ลูกค้านะครับออกจากระบบก่อนไป user ของบริษัทกุ๊กนะครับ ของกุ๊กกุ๊กก็ยื่นวางบิลเข้ามานะครับ ก็กดมีรายการวางบิลนะครับ ตอนนี้ไม่มีเลย แล้วก็ยื่นวางบิลใหม่ กุ๊กก็เข้ามาครับ มาที่บริษัทเราครับ ว่าจะวางบิลบริษัทเราที่สาขาไหนครับสมมติว่าบริษัทเรามันมีหลายสาขานะครับ หรือว่ามีหลายบริษัทนะครับ ก็ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อย ก็ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยครับ แล้วก็แนบไฟล์ PDF ถ้ามีนะครับ ก็แนบไปเรียบร้อยแล้ว ก็กดส่งวางบิลนะครับ ข้อมูลเนี่ยก็จะส่งไปที่เมลนะครับ ที่เมล เห็นไหมเตือนเข้ามาแล้ว คราวนี้บริษัทก็เข้ามาดูครับที่ Outlook ครับนะก็ขึ้นมาแล้ว มีการวางบิลใหม่เข้ามานะครับ คือวางบิลมาที่ คนวางบิลก็คือกุ๊กนะครับ วันครบชำระคือวันที่ 30 พฤษภา วันที่วางบิลคือวันที่ 25 เมษายนนะครับ จำนวนเงิน 50,000 บริษัทนี้ครับวางบิลที่บริษัทนี้ เข้ามา ก็จะได้รับมาทั้งหมด 2 เมลครับ ก็คือ แจ้งวางบิลใหม่ แล้วก็มีการแจ้งวางบิลเข้ามานะครับ อันนี้อยู่ที่เราไปตั้งนะ จะตั้งแบบไหนก็ได้ ตั้งให้มาแค่เมลเดียวก็ได้นะครับ นี้แอดมินก็รู้แล้วครับว่า มีคนมาวางบิลบริษัทเราแล้ว เราก็เข้าไปเช็ค นะครับแอดมินก็เข้ามาเช็คครับอันนี้ กุ๊กครับบริษัทกุ๊กนะครับ ยื่นวางบิลมาที่ บริษัทนี้ของสาขาเรานะครับ อันนี้ก็สถานะคือเราดำเนินการนะครับ เราก็ไปวิวดู นะครับไปวิวดู ก็กดตรงนี้ครับลูกตาเพื่อวิวดูนะครับ รายละเอียดก็คือชำระให้ตรงเวลา แล้วก็มีไฟล์แนบครับ กดดาวน์โหลดได้ นี่บิลของเราครับ วางบิล เสร็จแล้วเนี่ย จะอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับ ไม่อนุมัติ แล้วก็มีอนุมัติ นะครับ ก็สมมติดูเรียบร้อยแล้วอนุมัตินะครับ ก็กดอนุมัติไป ก็ยืนยันการอนุมัตินะครับ ก็เนี่ย ทางกุ๊กเนี่ยก็จะได้รับเมลครับ ว่าบิลของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว เห็นไหมครับ ก็ขึ้นมาแล้วครับว่า บิลที่มายื่นให้บริษัทนะครับ ก็ถูกอนุมัติเรียบร้อยแล้ว พอถึงเวลาจ่ายตังค์โอเค ตรงนี้ครับมีปุ่มจ่ายตังค์ครับ บริษัทกุ๊กของกุ๊กนะครับ ได้เวลาชำระเงินแล้วก็กดยืนยันชำระเงิน พอชำระเงินปุ๊บนะครับ สถานะก็คือชำระเงินแล้ว จะไม่มีอะไรไปต่อแล้วครับ หมดแล้ว สิ้นสุดแค่ตรงนี้ ที่เมลของกุ๊กนะครับ ก็จะได้รับ เมลเข้ามาครับว่า ทางบริษัทเนี่ยได้ชำระเงินค่าวางบิลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับ ระบบวางบิลออนไลน์นะครับ ก็มีการส่งเมลกันนะครับว่าการวางบิลอนุมัติหรือยังหรือยังไม่อนุมัตินะครับ หรือว่าจ่ายตังค์หรือยังนะครับ ใช้งานง่ายๆครับสะดวกนะครับ มีต่อข้างในอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ครับสามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้ครับ ก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีตรงโปรไฟล์ตรงนี้ครับ สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้ นี่ครับ อัปโหลดรูปแล้วกดอัปโหลดครับก็จะได้รูปโปรไฟล์ของตัวเอง